สำหรับคลิปนี้นะครับอาจจะไม่ใช่ไกด์ตรงๆนะครับ แต่ว่าจะมาให้ดู build นะครับที่ผมเล่นจริงนะครับ กับตัว Diablo 2 Resurrected เลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็สามารถเคลียร์ Hell ได้แล้วนะครับสำหรับตัว Lightning Javazon ของผมนะ เป็นตัวเดียวกับที่ stream ในช่องนะครับ และนี่ก็เป็นคลิปนะครับในการเคลียร์ Hell ครั้งแรกของผมนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ Lightning Javazon นะยังเป็นตัวที่โจมตีบอสได้อย่างรวดเร็วนะครับทำให้สามารถฟาร์มตัวบอสได้อย่างดีนะ นอกจากนี้ยังสามารถฟาร์มศัตรูที่เป็นกลุ่มได้ดีนะครับ อย่างเช่นตัวมูมูฟาร์มนะครับหรือว่าฟาร์มวัวนั่นเอง เพราะในตัวฟาร์มวัวเนี่ยจะไม่มีตัวที่resist ธาตุเนาะมีแต่บอสเฉยๆสำหรับอุปสรรคนะครับในการเล่นตัวนี้ถ้าพูดตามตรงเลยก็คือช่วงที่ขึ้น Hell ใหม่ๆนะครับ ยังไม่มีของอะไรเนี่ยก็จะค่อนข้างมีปัญหานะครับ เพราะว่าตัวละครของเราเนี่ย ถ้าเจอตัวที่immune lightning แล้วเราทำอะไรแทบจะไม่ได้เลยนะครับ แต่เราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ โดยการที่ใส่อาวุธให้ลูกน้องที่มันตีแรงๆให้ลูกน้องอึดหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้ตัว Light Trap นะครับ จากตัว wand ของตัว Necromancer เนาะก็จะใช้ตัว Light Trap เนี่ยช่วยสาบทำให้ลูกน้องเราสามารถดูดเลือดได้แรงขึ้นนะครับ ก็ค่อยๆเคลียร์ไปนะครับ ก็สามารถไปดูในคลิปที่ผม stream ได้นะว่าผมค่อยๆเล่นยังไง ค่อยๆ ดึงมอนมายังไงนะครับ โอเคมาดูที่การบิวตัวละครของผมกันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ strength เนี่ยผมก็ใส่เท่าที่อุปกรณ์สวมใส่ใส่ได้นะ ซึ่งอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยตอนนี้ตัวที่ใส่เยอะที่สุดของผมเนี่ยก็จะเป็นตัวโล่ Monarch นะครับโล่สปิริตนั่นเอง ซึ่งตัวนี้ใช้ strength ที่ 156 นะครับ ก็ได้เป็นอุปกรณ์ที่ต้องการ strength เยอะที่สุดแล้วนะครับสำหรับ Dexterity นะครับผมอัพไปที่ 151 นะครับ ตัวนี้อัพค่อนข้างสูงนะ เพราะว่าผมใช้ตัว Thunder Stroke นั่นเอง ตัว Thunder Stroke เนี่ยมันค่อนข้างจะ requirement ตัว Dexterity สูงมากครับ 151 เลยทีเดียว แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยโล่ Monarch เนี่ยตอนแรกผมคิดว่า Chance to Block มันจะเยอะกว่านี้นะครับ แต่พอมาดูดีๆแล้วนะครับ ตัว Chance to Block เนี่ยมันไม่ได้เยอะมากนะครับ ถึงอัพ Dex ไปตั้ง 151 เนี่ย ตัว Chance to Block เนี่ยมันยังแค่ 30กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่เลย การที่อัพไปถึง 70%เนี่ยอาจจะต้องอัพ Dex เยอะมากๆนะครับ ดังนั้นผมเลยเปลี่ยนใจนะครับว่าจะไม่อัพ Chance to Block ให้ถึง 75%ละ ตัวเนี้ยก็คงจะคง Dex ประมาณนี้พอแล้วนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยก็สามารถจิ้มโดนทุกตัวนะ ตัว Lightning Javazon เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องให้จิ้มโดนศัตรูนะ เพราะเวลาการที่เราจิ้มไปเนี่ย ถึงแม้จะไม่มี damage ด้านบนนะครับ เป็น damage ที่มาจากตัวหอกนะ แต่มันก็จะโดน damage ที่เป็นตัวสายฟ้าเสมอนะครับ ดังนั้นนะครับผมก็จะไม่อัพ Dex เพิ่มมากกว่านี้ละ ก็จะอัพแค่ใส่ Thunder Stroke ได้ก็คือ 151 นั่นเอง แล้วก็status ที่เหลือนะครับ หลังจากนี้ก็จะไปลงที่ Vit ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อเพิ่มเลือดนะ ตอนนี้เลเวลอยู่ที่ 85 นะครับ ก็มีเลือดอยู่ที่ประมาณ 863 ซึ่งถ้าหากเรามี Battle Order จากCall to Arm นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังทำอยู่นะ ขาด rune อีกแค่ตัวเดียวเอง เลือดเราก็จะขึ้นเป็น 2 เท่านะ ก็อยู่ที่ประมาณ 1,600ก็เยอะ ก็ถือว่าสูงพอสมควร status ที่เหลือก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะลง Vitality ทั้งหมดเลย คือตอนนี้ต้องบอกว่าตัวละครของผมเนี่ยมันสามารถฟาร์มทุกที่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ เจอตัว Lightning Disease เนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าตัว Mercenary เนี่ยสามารถสู้ไหวแล้วนะครับ มาดูที่การอัพ skill นะครับสำหรับการอัพ skill เนี่ยในสาย passive เนี่ยผมจะอัพอย่างละหนึ่งนะครับ ใน 2 แถวนี้นะ2แถวทางขวา อัพมาอย่างละหนึ่งหมดเลยนะครับ เพราะอะไรเพราะว่ามีดีกว่าไม่มีนะครับ skill passive มี diminishing return ค่อนข้างสูงนะครับ อัพแค่หนึ่งก็พอนะ ไม่ต้องอัพเยอะนะ แล้วค่อยมาบวก point นะครับ จากตัว บวก all skill เอาละกันนะครับ ตัว Bow and Crossbow นี้ไม่อัพเลยนะครับ แล้วก็ตัว Javelin เนี่ยก็คือ skill หลักที่เราจะใช้ 2 skill เนี่ยก็คือตัว Charge Strike กับตัว Lightning Fury นั่นเอง แล้วก็อัพ Synergy ของมันให้เต็มทั้งหมดนะครับ ก็ตอนนี้ตัวที่ผมอัพเต็มไปนะ ก็มีตัว Lightning Fury Lightning Strike Charge Strike แล้วก็ Power Strike นะครับ แล้วก็พอยที่เหลือทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวผมก็จะไปอัพตัว Lightning Bolt ให้หมดนะครับ ซึ่งมันจะมีแต้มเหลืออยู่นะครับ ประมาณ 4-5 แต้มเนี่ย อาจจะอัพ Valkyrie มาเล่นๆนะครับ แต่ว่าถ้าหาก 4 แต้มที่เหลือเนี่ย คุณไม่อยากมาอัพตัว Valkyrie นะ ผมแนะนำว่าลง Penetrate น่าจะคุ้มที่สุดนะครับ เพราะว่า Penetrate เนี่ยจะทำให้ Attack Rating เราค่อนข้างสูงนะ แล้วเราจะสามารถไว้ใจกับ damage การจิ้มด้านบนได้นะครับ โอเค มาดูที่ Mercenary กันบ้างนะครับ ความจริง Mercenary เนี่ย ตัวที่ดีที่สุดที่เราควรใส่เนี่ยก็คือ Infinity เพื่อที่จะสามารถ break immune ได้ทุกตัวนะครับ แต่ประเด็นคือ Infinity เนี่ยเป็น rune ค่อนข้างสูงนะ ตอนนี้ผมยังใส่แบบตามมีตามเกิดให้ลูกน้องอยู่ แล้วก็พอดีได้ ตัว Tomb River มา ซึ่งตัว Tomb River เนี่ยมันเป็นอาวุธที่โจมตีค่อนข้างรุนแรง แล้วก็มี Attack Speed ที่สูงมาก แล้วก็มีตัวกันธาตุเยอะมากนะครับ All Resist บวกถึง 39 เลย ซึ่งทำให้ตัวลูกน้องของผมเนี่ยมัน resist ธาตุเต็ม max นะครับ แล้วก็ตัว Tomb River เนี่ยโชคดีที่ผมได้ 3 rune มาด้วยเนาะ ซึ่งพอได้ 3 rune เนี่ยผมก็ใส่ตัว rune Aim กับ Shell ไปนะครับ ใส่ Shell ไป 2 อันนะครับ แล้วก็ Aim 1 อันนะครับ Aim เนี่ยใส่ไปเพื่อให้มันดูดเลือดนะครับ การมีดูดเลือดเนี่ยจะทำให้ลูกน้องเนี่ยสามารถยืนแทงไหวนะ ซึ่งตอนนี้ผมใช้ Life Tap น้อยมากเลยนะ พอมีไอ้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าตัว Aim เนี่ยมันสามารถช่วยดูดเลือดได้เนาะ แล้วก็ Shell 2ตัวเนี่ยบวก Attack Speed อีก 40%ทำให้มันดูดเลือดได้รัวมากนะครับ ส่วนหัวของลูกน้องเนี่ยผมใส่ Crown of Thief นะครับ ซึ่งตัวนี้status ที่ผมโฟกัสที่สุดเนี่ยก็คือ Life Steal per Hit นะครับ หรือว่าดูดเลือดนั่นเอง เพราะว่าจะใส่ดูดเลือดให้กับลูกน้องให้มากที่สุดนะ จริงๆแล้วเนี่ยตัว หมวกตัวเนี้ยผมจะมาใส่เองก็ได้นะ เพราะว่าตัวตอนนี้ตัวละครผมขาด fire resist อยู่ ต้องการ fire resist เยอะมากๆ แต่ว่า เพื่อให้ลูกน้องยืนแท้งไหวนะครับ ก็เลยเอาให้ลูกน้องใส่นะครับ ส่วนเสื้อนะครับใส่อะไรที่มัน defense เยอะๆให้ลูกน้องอึดๆก็อย่างที่บอกครับ ตอนนี้ลูกน้องสามารถยืนแท้งไหวได้แทบทุกที่นะ มีบอสบางตัวเช่นบอสที่ immune physical เนี่ยตอนนี้ลูกน้องก็อาจจะตีไม่โดน แต่ว่าเราก็สามารถเคลียร์ตัว immune physical ได้อย่างรวดเร็วนะครับ มาดูที่ของสวมใส่ของผมกันบ้าง จริงๆแล้วตัวเนี้ยมันแทบจะไม่ได้ใส่ของที่เป็นแบบ full เลยนะ เป็นของที่แบบว่าหาได้ตามมีตามเกิด แต่ว่าผมโชคดีเนี่ยได้ Thunder Stroke ขึ้นมานะครับ ซึ่ง Thunder Stroke เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน 2 อาวุธ top ของตัว Lightning Javazon เนาะ ก็มีอีกอันหนึ่งก็คือ Titan Revenge นะ จริงๆแล้ว Titan Revenge ผมว่าดีกว่า Thunder Stroke นะ ก็คือ สามารถปาได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกลับมาเติมหอกบ่อยนะครับ เพราะมี Quantity เยอะเนาะ แล้วก็มัน regen ตัว Quantity เองด้วยทุกๆ3วิด้วยเนาะ แต่ Thunder Stroke เนี่ยมันก็ดีเหมือนกันตรงที่ว่ามันมีbase อาวุธที่แรงนะหมายความว่าการที่เราจิ้มบอสเนี่ยด้วยการใช้ท่า Charge Strike เนี่ยมันจะแรงขึ้นกว่าเดิมทำให้เคลียร์ตัวบอสได้ดีกว่า ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีคนละอย่างกันนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถึงไม่มี Thunder Stroke นะ ผมก็สามารถเคลียร์ Hell ได้นะครับ ใส่ตัว Javelin เนี่ยที่เป็นตัวบวก All Skill แล้วก็มี stack เยอะๆ มันก็สามารถเพียงพอในการเล่นแล้วนะครับสำหรับโล่นะครับก็ใส่ Spirit Monarch นั่นเอง ตัวนี้หลักๆใส่เอา All Skill กับตัว Resist ล้วนๆเลยนะครับ อีก key item สำคัญของผมเนี่ยก็คือตัวนี้เลย Spirit Shout Ghost Armor นะครับ ตัวนี้ความจริงแล้วไม่ใช่เกราะที่ดีที่สุด แต่เป็นเกราะที่ cannot be frozen เพราะผมยังหาแหวน Raven Force ที่มันบวก cannot be frozen ไม่ได้นะครับ cannot be frozen เนี่ยเป็นตัวที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับในการฟาร์มบอสนะ เพราะว่าตัวบอสเดโบบอสเบลเนี่ยเวลามันตบเราแล้วเราจะติด slow ติด cold damage นั่นเอง ดังนั้นถ้าคุณใส่ cannot be frozen เนี่ยคุณจะสามารถจิ้มเบลจิ้มเดโบได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับสำหรับตัว melee หรือตัวตีใกล้นั่นเองสำหรับหมวกนะครับ ตอนนี้ผมยังใส่ตัวสีโทพาสอยู่เลย เพราะว่ายังไม่มีหมวกดีๆนะ จริงๆได้ชาโกะมาแล้วแต่ขายไปแล้ว เพราะว่าค่าไฟเดือนนี้ค่อนข้างแพงนะครับ โอเคได้ชาโกะมาก็ช่วยค่าไฟไปแล้วนะครับ แหวนตอนนี้ผมใส่เปอร์เซ็นต์ MF ทั้งคู่นะ เพราะยังหาของที่ดีกว่านี้ไม่ได้นะครับ เข็มขัดก็เช่นกัน จริงๆแล้ว Lightning Javazon เนี่ยมันจะมีเข็มขัดเฉพาะอยู่นะ แต่ว่าผมยังหาไม่ได้นะ เห็นราคาตลาดแล้วราคามันยังสูงอยู่ยังทำใจซื้อไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็เลยคิดว่าเดี๋ยวก็ฟาร์มเรื่อยๆได้ค่อยเอามาใส่นะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะถุงมือตอนนี้ผมใส่เปอร์เซ็นต์ NF เหมือนกัน แล้วก็ใส่ตัว Fire Resist พอดีโชคดีได้ Fire Resist บวกกับเปอร์เซ็นต์ NF นะ อย่างที่ผมบอกตอนนี้ผมขาด Fire Resist มากๆเลยยังติดลบอยู่นะครับ ดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยก็เลยเป็นของที่ใส่ตามมีตามเกิด แต่ว่ามันตรงกับสถานการณ์ที่ผมต้องการนะ รองเท้าก็เช่นกันครับ รองเท้าเนี่ยผมยังหาของดีใส่ไม่ได้นะครับ ดังนั้นตัวที่ผมเลือกใส่เนี่ยก็คือ ก็เน้นเปอร์เซ็นต์ MF เยอะๆนะครับ แล้วก็เน้นตัวเปอร์เซ็นต์ Resist เยอะๆนะครับ ก็ทำให้เราสามารถ ฟาร์ม Hell ได้นะครับ amulet ก็ยังหาดีๆไม่ได้เช่นกันนะครับ ก็ใส่ตัว เปอร์เซ็นต์ NF เช่นกัน แล้วก็ตัว Resist เยอะๆเช่นกันนะครับ ตอนนี้อุปกรณ์ที่ผมขาดนะเราก็อยากจะได้เพื่อที่ให้ตัวนี้มันสมบูรณ์ขึ้นกว่าเดิมนะ ก็คือจะมีเข็มขัด top ของ Lightning Javazon เนาะแล้วก็อยากได้แหวน Raven Force นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนเสื้อนะครับ ให้เป็น Enigma ได้นะครับ ซึ่ง Enigma เนี่ยจะทำให้เรามี teleport นะ แล้วก็มีตัว Defense มีตัวอื่นๆที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ หรือว่าเปลี่ยนใส่เสื้ออะไรที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะ แต่ว่าขาดตัว Cannot be Forced นั่นเองก็ยังไงเดี๋ยวต้องลองหาตัวแหวน Raven Force ก่อนละกัน โอเค ทั้งหมดนี้ก็เป็นบทสรุปของ Lightning Javazon ของผมนะครับ ที่สามารถเคลียร์ Hell ได้นะ ก็เทคนิคการเล่นต่างๆนะครับ ก็มีในคลิปที่ผ่านมาหมดเลยนะครับ ว่าเช่นเจอตัว Immune Lightning ทำไงไปต่อไม่ได้นะครับทำไงให้ลูกน้องมันอึดขึ้น แล้วสามารถช่วยเราสามารถเคลียร์ได้นะครับ แล้วก็เทคนิคการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยสามารถย้อนไปดูใน stream ได้นะครับสำหรับตัวต่อไปเนี่ยที่ผมจะเล่นเนี่ยก็คิดว่าจะเป็นตัว Druid Beast Master นะครับหรือว่า Druid สายเลี้ยงลูกนั่นเอง จริงๆแล้วเป็นตัวที่เล่นยากนะแต่ว่าอยากเล่น ก็ยังไงเดี๋ยวก็ลองติดตามดูด้วยแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้นะครับน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าคุณถูกใจคลิปของผมนะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel ผมด้วยนะครับ ผมก็ยังมีคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้มาพูดคุยกับคุณเรื่อยๆนะครับ มีคำถามสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเผื่อมีคอนเทนต์ใหม่ๆมาคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เหล่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้น่ามีเพียงเท่านี้ครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ